สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 สวัสดีจากเพจแม่มดเทรดเดอร์ เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูแอนนี่แพทย์แผนจีน แพทย์แผนยุโรป แล้วก็นักบำบัดทางด้านจิตวิทยา ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการรักษาทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิต ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการวางแผนชีวิตแล้วก็ลงทุนทำธุรกิจนะคะ ผู้เชี่ยวชาญการทำกำไรนะคะ หรือว่าลงทุนทำกำไรในตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ด้วยประสบการณ์เกือบ ยี่สิบ ปี แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในการทำกำไรในตลาด Forex กับมหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ วันพฤหัสบดีที่ สาม เดือนกรกฎาคมนะคะทุกคน วันพฤหัสแสนสุขตื่นขึ้นมามีความสุขรับทรัพย์รัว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 นะคะทุกคนค่ะ มาค่ะวันนี้เนาะเรามาทำอะไรเอ่ยนะคะ มา อ่าวิเคราะห์กราฟทองคำนะคะ มาอ่านข่าวมาดูข่าวนะคะ ข่าวเศรษฐกิจโลกหรือว่าข่าวการเมืองของโลกของเรานะคะ เพราะว่าการทำธุรกิจเกี่ยวกับตลาดหุ้นเนาะหรือว่าตลาด Forex นะคะ ความผันผวนของตลาดเกิดมาจากนะคะ สภาวะเศรษฐกิจของโลกแล้วก็การเมืองของโลกเรานั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นตลาดโลกเนาะ โดยเฉพาะตลาด Forex นะคะ ถือเป็นตลาดเนาะ แห่งการลงทุนที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกก็ว่าได้นะคะทุกคน เพราะว่ามีเงินหมุนเวียนนะคะ เออ อยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวันจันทร์ถึงศุกร์เนาะ จริงๆเสาร์อาทิตย์ก็หมุนเพียงแต่ว่าตลาดปิดนะคะ เราเลยไม่ได้ปั่นเงินนะทุกคน อ่า นี่ก็คือความมหัศจรรย์ของอาชีพเทรดเดอร์นะคะ สวัสดีจากเมืองเบิร์นนะคะทุกคน ตอนนี้ครูแอนก็อยู่ที่คลินิกนะคะ อ่า การรักษาผู้ป่วยของครูแอนนั่นเองเนาะ ตอนนี้ก็กำลังจะพักเที่ยงนะคะ วันนี้ครูมีรักษาผู้ป่วยตั้งแต่เช้าเนาะ แล้วก็แวะมานะคะ ส่ง อ่า ส่งการบ้านนะคะ ส่งการบ้านให้เพื่อนๆ ให้เทรดเดอร์ที่มีโอกาสนะคะ มาติดตามครูแอนนี่ แล้วก็ให้ลูกศิษย์ทุกคนนะคะ เออ แล้วก็นะคะ ทำการบ้านส่งให้ครอบครัวแม่มดพ่อมดเทรดเดอร์นะคะ ครอบครัวแม่มดพ่อมดเทรดเดอร์ Millionaire นะคะ กับนะคะ โรงเรียนสอนเทรดเดอร์ MTM The Professional Academy of Traders นั่นเองนะคะทุกคน โอ้วันนี้ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์โอ้ร้อนร้อนสุดๆเลยนะคะทุกคนร้อนจนแบบเหงื่อออกนะตอนนี้แควนมานั่งอยู่ข้างนอกนะก็จะได้ยินเสียงรถทรัมนิดนึงนะคะเออร้อนเพราะว่าที่นี่ไม่มีแอร์เนาะไม่มีแอร์นะคะมีแต่ฮีตเตอร์ที่เวลาทำเครื่องความอุ่นเวลาหน้าหนาวนะคะทุกคนแต่หน้าร้อนคือร้อนสุดๆเลยนะคะทุกคนอ่ะมาค่ะวันนี้โอ้นะคะวันนี้เอ๊ะเอ๊ะวันนี้เดี๋ยวนะอะไรแปลกๆหรือเปล่าไม่ใช่นะคะเออทำไมกราฟกราฟไม่เปลี่ยนนะคะกราฟไม่เปลี่ยนอ่าสงสัยครูต้องไป refresh นะคะอ่านะแปลกๆเนาะอืมบางครั้งทุกคนเห็นไหมคะว่ากราฟมันทำไมถึงไม่ขึ้นนะกราฟทำไมไม่ขึ้นนะคะอ่าขึ้นราคาปัจจุบันแต่ราคา Low ราคา High ไม่ขึ้นอ่ะก็ช่างนะคะตีว่าเราดูราคาปัจจุบันเนาะทุกคนเนาะอ่านะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะวันมหัศจรรย์วันพฤหัสเนาะเราการที่เราจะประกาศเป็นเทรดเดอร์ที่ดีได้นะคะเราต้องเป็นนักวิเคราะห์ที่ดีเนาะเป็นนักเรียนที่ดีนะคะต้องมีความรู้มีความเชี่ยวชาญเนาะไม่ใช่ว่าเออเห็นเพื่อนๆนะคะทำรายได้เนาะเห็นคนเขาโพสต์เงินเป็นโอ้นะคะอ่าเป็นกำไรอะไรเงี้ยเราก็อยากจะเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้นะคะทุกคนเนาะไม่ได้เนาะเราต้องอะไรเอ่ยนะคะเรียนรู้นะคะมีความรู้ก่อนเราค่อยมาลงทุนซึ่งความรู้ต่างๆต้องรู้อะไรบ้างนะคะรู้จาก MTM ที่อ่านะคะเน้นสอนก็คือเรื่องของ Mindset นะคะการตั้งเป้าหมายต่างๆนะคะการควบคุมอารมณ์ต่างๆเอ่อการแก้เรียกว่าปัญหาเฉพาะหน้าการทำสมาธิทุกอย่างนะคะเพราะว่าตลาดนี้คือตลาดการลงทุนเนาะความผันผวนของตลาดนี้นะคะหรือว่าตลาดหุ้นนี่ <coughs> คือมีทุกวินาทีนะคะดังนั้นเราจำเป็นต้องอ่านะคะต้องเขาเรียกว่าต้องระวังหรือต้องมีการบริหารจัดการนะคะการ Management ที่ดีเนาะแล้วก็เราก็ต้องมีเทคนิคที่ดีในการอ่านกราฟนะคะทุกคนอ่าวันนี้นะคะมีอะไรเอ่ยเนาะก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าไปดูนะคะ Google เนาะ Forex Factory ไปดูตารางข่าวสิคะว่าวันนี้มีข่าวอะไรบ้างนะ วันนี้นะคะดูซิว่าเออตั้งแต่เช้ามานะคะ มีสีอะไรบ้าง สีแดงคือเป็นข่าวที่แรงนะคะ สีส้มก็รอรองลงมา สีเหลืองก็ไม่เท่าไหร่นะคะทุกคน อ่า วันนี้มีข่าวกองแดงยาวเพียบเลยนะคะ เวลา สองทุ่มครึ่งที่เมืองไทย สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เราเปิดเข้าไปดูมีอะไรเอ่ย อ่า นะทุกคน มีนะคะ average hourly earning นะคะ ก็คือเป็น อ่า ค่าจ้าง เขาเรียกว่ารายได้ของพลเมืองประเทศอเมริกาต่อชั่วโมงนะคะ โอ้ นะคะ จาก previous นะ เดือนที่แล้ว ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ การคาดการณ์นะคะ forecast คาดการณ์ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าลดลงตามนี้เนาะ ก็จะทำให้ดอลลาร์อ่อนตัวนะคะ ทองคำก็จะขึ้นเนาะ เอ่อ คู่เทรดที่ต่างเนาะ ที่มี ยู เอส อยู่หลังเนี้ยค่ะ ทุกคนก็จะเป็นเช่นเดียวกัน อ่า ข่าวแรงของเดือนนะคะ ที่นักเศรษฐกิจทั่วโลก หรือว่านะคะ นักลง นักลงทุนทั่วโลกกำลังจ้องตาดูนะคะ อ่า Non-farm employment change Non-farm employment change คืออะไรเอ่ยนะคะ Non-farm เนาะ เมื่อก่อนครูก็ไม่รู้นะคะทุกคน เออ เข้ามาใหม่ๆก็ไม่รู้ มันทำไมกราฟมันวิ่งปื๊ดวิ่งปาดแบบนี้วะ ทำไมวันศุกร์มัน โอ้ นะคะ แท่งยาวเหยียดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน ครูก็ไม่รู้เนาะ ก็นี่แหละได้มีโอกาสนะคะ สะสมประสบการณ์เรียนรู้เนาะ ศึกษาเนาะ ตามครูตามโค้ชต่างๆ จึงได้รู้ว่า อ๋อ Non-farm นะคะ เออ คือข่าวที่สำคัญต่อ อ่า ตลาดเศรษฐกิจโลกเนาะ เพราะว่าเขาเรียกว่า อ่า เรียกว่านะคะ เฟด เฟด เนาะ จะเรียกว่านะคะ จะคงดอกเพิ่มดอกนะคะ หรือว่าลดดอก ก็ขึ้นอยู่กับตัวเลขเศรษฐกิจตัวนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงนะคะ การเติบโตของเศรษฐกิจของทุกๆประเทศเนาะ ตัว Non Farm น่าจะมีทุกๆประเทศ แต่นี่เราขอดูของอเมริกานะคะ ก็คือการประกาศอัตราการจ้างงานหรือมีที่ว่างให้พลเมืองของเขานั่นเองนะคะ ตาม forecast ของ อ่า เดือนที่แล้วนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เค อ่า แต่ forecast ลดลงนะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อ่า นะคะ ถ้าออกตามนี้นะคะ ทองคำก็จะ อ่า เขาเรียกว่า อ่า ดีดขึ้นนะคะ ส่วนดอลลาร์ก็จะลดลง อ่า unemployment rate นะคะ ก็คือนะคะ ตัวเลขเขาเรียกว่า อ่า เกี่ยวกับ อ่ เรียกว่าอะไรนะ อ่า เกี่ยวกับตลาดแรงงานนะคะเนาะ เออ ตาม forecast นะคะ เป็น forecast เป็น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเขาเรียกว่าคน คนมาขอไอ้เนี่ย เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ดูดูให้ชัดดีกว่า จะได้ชัดๆนะคะ อ่ะ อ่ะ เน็ตไม่เสถียรนะคะทุกคน อ่า นะคะ ต่อไปนะคะ เป็น unemployment claim นะทุกคน เราก็เปิดเข้าไปดูตัวเลขเนาะ อ่า นะคะ ก็คือการที่คนนะคะมาขอสวัสดิการ อ่า คนตกงานมาขอเงินว่างั้นแหละนะคะ จากรัฐบาลเนาะ ถ้าตัวเลขเพิ่มขึ้นนะคะ จาก forecast ก็จะทำให้ดอลลาร์นะคะ อ่อนตัวลงนะคะ ทองก็จะดีดขึ้นจะกลับกันเนาะ แล้วก็นะคะ จากที่เราดูของเดือนที่แล้ว สองร้อย สองร้อย นะคะ สามสิบหก เค เดือนนี้นะคะ ขอเพิ่มขึ้น สองร้อยสี่สิบ เค ก็อาจจะให้ทองดีดนะคะ ก็ สามตัวนะคะ ทำให้ทองดีดแล้วนะคะ อ่า แล้วก็มี trade balance นะคะ trade balance นี่ก็อยู่ในตัวนี้เช่นกันนะคะ อ่า แล้วก็มี Final นะคะ Final Service พี เอ็ม ไอ นะ แล้วก็มี เอส เอ็ม ไอ Service นะคะ ตอนช่วงเย็นเนาะ สี่ทุ่มนะคะ นี่คือตัวเลขสำคัญนะ อืม วันนี้ก็เตรียมระรัว เรากลับไปดูข่าวสิครับ แล้วไปต่อ บี บี ซี นะคะ หรือช่องข่าวอื่นๆเนาะ มีอะไรไหม อ่า วันนี้ไม่มีข่าวข่าวสงคราม อ่า เห็นไหมคะทุกคน นี่ก็คือสิ่งที่นะคะ เทรดเดอร์ต้องเรียนรู้ ต้องฝึกฝน ต้องพัฒนาตัวเอง อ่ะ นะคะ ตัว ตัวเลขมาแล้ว เปลี่ยนแก้ไขให้แล้ว เมื่อกี้เป็น ยี่สิบเจ็ด นะคะ อ่ะ วันนี้นะคะทุกคนค่ะตลาดนะคะ ตลาดเปิดขึ้นมานะคะ ดอลลาร์เป็นไงเอ่ย เข้าไปดูสิคะ ดี เอ็กซ์ วาย นะคะ เออ ดี เอ็กซ์ วาย นี่เห็นไหม ต่ำ ต่ำสุดในรอบหลายๆปีเลยนะคะทุกคน นะ อ่านะคะ ตีว่าดอลลาร์ร่วงนะคะ เห็นไหม เออ ดอลลาร์ไม่เคยอ่อนค่าขนาดนี้นะคะ เห็นไหม กลับย้อนดูนะคะ ไม่เคยมีเนาะ ดอลลาร์ไม่เคยอ่อนตัวขนาดนี้ อ่า นะคะ ดอลลาร์ร่วงนะ อ่ะ High นะคะ ดอลลาร์ ดี เอ็กซ์ วาย เนาะ ตลาดเปิดขึ้นมาวันนี้นะคะ จนกระทั่ง สิบสอง นาฬิกา ดอลลาร์เข้าไปทำ high ไว้ที่ เก้าสิบหกจุดห้าหนึ่งสาม ทำ low ไว้ที่ เก้าสิบหกจุดสามสามศูนย์ นะคะ ส่วนทองคำนะคะ หลังจากตลาดเปิดเนาะ ก็ขึ้นไปทำ high นะคะ ที่ สามพันสามร้อยหกสิบห้าจุดห้าสอง แล้วก็ทำ low ไว้ที่ สามพันสามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง นะคะ ราคาที่เขาเด้งขึ้นเด้งลงอยู่เมื่อวานเนาะ ส่วน NASDAQ นะคะ หุ้นใหญ่ของอเมริกาเนาะ ก็ขึ้นไปทำ high ไว้ที่ สองหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบหก ทำ low ไว้ที่ สองหมื่นสองพันหกร้อยสิบเก้า นะคะ ดีดขึ้นมาจากเมื่อวานเกือบ สามพัน จุดเนาะ เมื่อวานนี้ประมาณ สองหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบห้า นะคะ ไปลง high high แล้วเมื่อคืนนะคะ ก็มีการดีดขึ้น อ่า แบบไม่ยอมหยุด อืม เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ค่ะทุกคน ทำ high ไว้ที่ หกพันสองร้อยสามสิบหก ทำ low ไว้ที่ หกพันสองร้อยยี่สิบ ส่วน ยู เอส สามสิบ นะคะ Wall Street นะ ทำ high ไว้ที่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบ ทำ low ไว้ที่ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ โอ้ เลขสี่สวย ส่วน Euro ยู เอส ดี นะคะ อัตราแลกเปลี่ยนเงินระหว่างเงินยูโรกับเงิน อ่า ยู เอส ดี หรือดอลลาร์นั่นเองนะคะ ว้าว วันนี้ไปทำ high อีกแล้ว ทำ high ไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปดศูนย์แปดศูนย์ เนาะ ทำ low ไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดแปดสี่ห้า นะคะ คุณแอนเข้ามาใหม่ๆ เนาะ เขาราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ศูนย์ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนปอนด์นะคะ ปอนด์ก็ทรงๆตัวอยู่นะ ปอนด์ก็คือ จี บี พี ยู เอส ดี นะคะ อัตราแลกเปลี่ยนเงินนะคะ เออ ก็คือ หนึ่งจุดสามเจ็ดสาม ทำ high ไว้ที่ หนึ่งจุดสามหกเจ็ดสามสอง ทำ low ไว้ที่ หนึ่งจุดสามหกสองศูน สอง ยูโรออสเตรเลียนะคะทำ low ทำ high ไว้ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าหกสองห้า ทำ low ไว้ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสาม ยูโรเยนนะคะ มาเยนเงินเยนเนาะ high ไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดแปดสี่หก นะคะทำ low ไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดสองหกสาม จี บี พี นะคะ จี เจ เนาะอ่าเงินปอนด์เยนนะคะ ก็เป็นคู่เทรดที่สำคัญเนาะ เป็นคู่เงินสำคัญของโลกเช่นกัน ทำ high ไว้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดหกแปดหนึ่ง ทำ low ไว้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดเจ็ดสองศูนย์ ส่วนยูโรเยนนะคะทำ high ไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดเก้าศูนย์ห้า ทำ low ไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสี่หนึ่งเก้า เนาะ เออ นะคะทุกคนค่ะ ร่วงเนาะ ส่วน น้ำมันนะคะ น้ำมันเนาะ โอ้ ดีดขึ้นมานะคะวันนี้ น้ำมันทำ high ไว้ที่ เจ็ดสิบจุดหนึ่งศูนย์สาม นะคะ เออ ต่อไทรอยเนาะ low ไว้ที่ หกสิบเก้าจุดสี่ศูนย์เจ็ด น้ำมันดิบก็ใกล้เคียงกันนะคะ ส่วนบิตคอยน์วันนี้โอ้ นะคะ ไปทำ high ไว้ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามร้อยสิบเจ็ด นะคะ ดีด ส่วนทำ low ไว้ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันสี่สิบแปด นะคะ ดูแล้วเปิดตลาดขึ้นมานะคะ ก็คือดีดอย่างเดียวนะ บิตคอยน์ อ่า ใช่นะคะ ดีดมาตั้งแต่เมื่อวานเนาะ ดูให้นะคะ อ่า นี่ก็บิตคอยน์นะคะ นี่ก็คือนะคะ เขาเรียกว่า อ่า การเดินทางของตลาดตั้งแต่เวลาตลาดเปิดนะคะทุกคนที่ อ่า ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะ ตลาดเปิดตีหนึ่งเนาะ ครูแอนยังหลับปุ๋ยยังนอนฝันอยู่เลยนะคะ มาจนถึง สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ตีว่า อ่า เท่าไหร่ละ เออ สิบสอง ชั่วโมงนะคะทุกคน นี่ก็คือการเคลื่อนไหวต่างๆ อ่ะ นะคะ เราไปดูน้องทองกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยนะคะทุกคน มาค่ะ อ่า รถ อ่า ambulance นะคะ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องดีกว่า เสียงดัง <laughs> เสียงดัง อ่ะ เข้ามาในคลินิกแล้วค่ะทุกคนค่ะ อ่า นะคะ ก่อนอื่นครูแอนก็ขออนุญาตนะคะ เจ้าที่เจ้าทางเนาะ ให้เปิดนะคะ เออ เปิดทาง เปิดโชค เปิดลาภนะคะ เปิดปัญญานะคะ เปิดทางนะคะ เชื่อมต่อกับจักรวาล แล้วก็ครูแอนนี่ก็ขออธิษฐานจิตนะคะ เชิญดวงวิญญาณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ขออัญเชิญดวงจิตของอ่าของใครเอ่ย ของพระผู้สร้างนะคะ ของจักรวาล แล้วอัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณของแม่มดนั่นเองนะคะ อ่า ให้แม่เนาะมาช่วยลูกๆนะคะ เออ วางแผนเนาะ แล้วก็วิเคราะห์กราฟว่าวันนี้ยังไงดีนะแม่ เออ วันนี้ buy หรือ sell ดีนะคะ buy หรือ sell ดี อ่า เราไปดูกราฟต่างๆนะคะ Day หนึ่ง อ่า Day หนึ่ง นะคะ Day หนึ่ง ถือว่า อ่า มีแท่งแดงมานิดนึงนะคะ หลังจากที่ไปทำ high ไว้เมื่อเช้าเนาะ เออ ก็ sideway อยู่นะคะ อ่า เอช สี่ นะคะ กราฟมีปัญหา อ่า แต่ถ้าแบบนี้ได้ ถ้าใหญ่ๆได้ อ่า เอช สี่ ดู ดูไม่ได้นะคะ อ่า แต่ก็ดูคร่าวๆได้ สงสัยครูต้องลบใหม่นะคะ เออ ลบแล้วตั้งใหม่ อ่า เอช สี่ นะคะทุกคนดูจาก แมค ดี เนาะ น่าจะพยายามดันขึ้นนะ เราไปดู เอช หนึ่ง นะคะ อ่า เอช หนึ่ง นะคะ ทรงเป็น sideway อืม อ่า แต่ก็นะคะ เห็นไหมมีแท่งแดงนะคะ ร่วงลงมาตั้งแต่เช้าก็เป็น sideway นะคะ sideway ที่ สามพันสามร้อยสี่สิบหก เนาะ ถึงประมาณ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ พันกว่าจุด อ่า เอ็ม สามสิบ นะคะ เอ็ม สามสิบ อ่า ทำเป็นรูปตัว M นะคะ ถ้าเรามองชัดๆก็คือ Double Top นะคะ ถ้าเห็น Double Top ส่วนใหญ่เนาะ เออ กราฟจะลง แต่คือเขาลงมาแล้วแหละ <laughs> อ่ะ ไป เอ็ม สิบห้า แล้วกันนะคะทุกคน เอ็ม สิบห้า เนาะ รีบ อ่ะ อันนี้แนวต้านนะคะ ปึ๊บ อ่า ราคาตลาดเปิดวันนี้ที่ประมาณ สามพันสามร้อยห้าสิบ ห้าสิบแปด นะคะทุกคน ห้าสิบแปด เนาะ ห้าสิบแปด หลังจากตลาดเปิดนะคะ ก็ดีดขึ้นไปเนาะไปทำไฮไว้ที่ สามพันสามร้อยหกสิบห้า หลังจากนั้นก็ร่วงลงมานะคะ เออเมื่อวานครูก็คิดแล้วว่า เดี๋ยววันนี้นะคะ เขาต้องลงมาที่ประมาณ สี่สิบสาม เพราะเมื่อวานนี้เนาะหลังจากประกาศข่าว อาร์ ดี พี Non-Farm เนาะน้องก็ร่วงลงมาแป๊บหนึ่งนะคะ ที่ สามร้อย สามพันสามร้อยสามสิบสาม อ่าเลขที่ แม่มดนะคะ ให้พวกเราเข้า buy เข้า sell เมื่อวานเนาะ ส่วนวันนี้นะคะ ถามว่า buy หรือ sell ดีเนาะ วันนี้เราจะทำการ buy นะคะทำไมถึง buy เอ่ยหนึ่งเพราะว่ามีข่าวนะคะ มีข่าว non farm เนาะก็จะทำให้นะคะเออกราฟมีแรงขึ้นนะคะทุกคน แต่จะขึ้นไปถึงไหนไม่มีใครรู้นะคะ หรือว่า จะเรียกว่าหรือว่าข่าว non farm อาจจะทำให้ทองลงก็ได้ แต่ถ้าข่าวนะคะ ดันให้ทองลง เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมานะคะ เพราะว่ากราฟอ่ามีแรงขึ้นเนาะกราฟพยายามพยายามจะขึ้นนั่นเองนะคะ สรุปวันนี้เนาะ เราเน้นหน้า buy นะคะทุกคนอ่านะคะ คาดว่านะคะถ้าเขาขึ้นได้เพราะว่าแท่ง week เป็นแท่งเขียวนะคะทุกคนแสดงว่ากราฟมีแรงขึ้นเนาะถ้าเนาะมีแรงพอเขาก็อาจจะขึ้นไปถึงประมาณ สามพันสามร้อยแปดสิบห้า นะคะทุกคน พอพอไปถึงจุดนั้นเราก็ค่อย sell มานะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มีความสมหวังมีความมั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็โชคดีนะคะ มีเงินกันทุกคน สำหรับวันนี้แครนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย